สวัสดีครับนี้ให้ชมพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ เศียรบาทครับอกครุฑเศียรบาทพิมพ์เล็กฮะองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กครับ เนี่ยฮะ อันนี้พิมพ์เล็กครับบางขุนพรหมพิมพ์เล็กครับ ท่านดูเส้นชุมฮะเส้นชุมก็โอเคฮะเนี่ยฮะ จะหดตัวแล้วม้วนตัวฮะแล้วก็จะมีรอย ลานรอย ล่อยลงไปเนี่ยเส้นชุมเนี่ยฮะ เนี่ย จะมีหูเนี่ยฮะ หูสองข้างแล้วก็พระพักลมพระพักจะใหญ่นะหน้าใหญ่แล้วเกศก็ชนชุมเนี่ยครับในการวางแขนฐานชั้นหนึ่งชั้นล่างชั้นสองชั้นสามเนี่ย ครับ อันนี้ด้านหลังครับนี่ด้านหลัง นี่ฮะด้านหลังท่าน อันนี้เป็นอกครุฑฮะ พิมพ์เล็กฮะของบางขุนพรหมอกครุฑพิมพ์เล็กบางขุนพรหมครับ เนี่ยฮะ จะเป็นพิมพ์เล็ก พิมพ์ไม่ใหญ่ครับ ก็ขนาดนี้ ไม่ถึงนิ้วโป้งครับประมาณนิ้วกลางนะฮะองค์เนี่ย ครับเดี๋ยวเรามาดูขยายกันหน่อยนะโอเคครับ นี่ฮะท่านชมฮะ นี่ครับ เนื้อหาท่านฮะ ขาวใส ครับ นะฮะ เนื้อหาท่านจะขาวใสครับนี่ครับ ดูคราบกรุของท่านเนี่ยฮะ คราบกรุครับนี่เป็นกรุใหม่ครับเนี่ยฮะ ดูคราบกรุจะเป็นคราบกรุฟองเต้าหู้นะฮะเนี่ยฮะ ครับ นี่ฮะตรงนี้คราบกรุแน่นเลยครับเนี่ยครับ ท่านชมฮะนี่เนี่ยก็ตรงฐานเนี่ยจะมีรอยคราบกรุแบบหนังกระเบนฮะ คราบกรุหนังกระเบนครับเห็นชัดเลยครับ ท่านชมฮะนั่นฮะ จะมีคราบกรุหนังกระเบนให้เห็นชัดนะ เดี๋ยวครับ นี่ฮะ นี่ฮะนี่ เดี๋ยว เนี่ยครับเนี่ยฮะ นี่เนี่ยครับกรุหนังกระเบนเนี่ย นี่ครับเนี่ยฮะนี่เนี่ยเห็นชัดเจนฮะ ครับ ชมฮะนี่ฮะ ครับเนี่ยคราบกรุ เป็นไปตามธรรมชาติครับเนี่ยมีคราบกรุฟองเต้าหู้คราบกรุอะไรต่อมีอะไรเนี่ยครับ เนื้อแห้งครับเนื้อใสนวล ผิวนวลฮะ ครับ นี่ฮะ ท่านชมครับ นี่ครับสมเด็จ บางขุนพรหมฮะ พิมพ์อกครุฑนะฮะอกครุฑเล็กนะฮะอกครุฑเล็กนี่ฮะ อันนี้ดูด้านหลังมั้งครับ ครับนี่ฮะด้านหลังครับ นี่ฮะคราบกรุของท่าน นี่ครับ เป็นพระที่ดูง่ายครับเนี่ยฮะคราบกรุเนี่ยฮะ เนื้อจะแห้งจะแกร่งฮะไอ้ตรงนี้รอยกระเทาะเนี่ยนะฮะรอยกระเทาะครับเดี๋ยวจะให้ดูลึกๆอีกทีนะฮะ ผมลองดูฮะลองเอาครีมบิลองดูยัง ก็ไม่ออกฮะกระเทาะมันหน่อย นี่ฮะท่านดูฮะ นี่ฮะ คราบกรุด้านหลัง ของสมเด็จบางขุนพรหมฮะอันนี้พิมพ์ อกครุฑฮะไอ้ตรงนี้ฮะท่านชม นี่ฮะตรงนี้เนื้อหาตรงนี้เนี่ย เห็นไหม รอยกระเทาะเนี่ยเป็นกังใสเลยฮะแห้ง นั่นฮะ เหมือนกระจกแตกกระจกนั่นเลยฮะเหมือนชามกังใสแตกนะโอเคครับ อันนี้ดูด้านหน้าอีกรอบ ดูด้านข้างก่อนดีกว่า นี่ฮะด้านข้างท่านฮะ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ฮะด้านข้างท่าน ก็จะมีรูพรุนๆออกมาจากเนื้อในฮะเขาบอกว่าเป็นก๊าซ หรือเป็นอากาศที่ออกมาจากเนื้อพระ แล้วออกมาเป็นรูพรุน ฮะเป็นโพรงออกมาจากเนื้อในฮะเนี่ยฮะนี่เนี่ยเลยก็ คราบกรุฟองเต้าหู้เอ้ยโทษคราบกรุหนังกระเบนนะเห็นชัดเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะจะมีฮะ เนี่ยนะเป็นโพรงนะฮะเป็นรูเป็นโพรงนั่นนะครับ เนี่ยนะเป็นโพรงขึ้นมา อันนี้ธรรมชาติของพระกรุครับต้องมีโพรงที่เกิดมาจากข้างใน นี่อีกแถบฮะ นี่ครับ เดี๋ยวโอเค นี่ครับ นี่ด้านข้างของท่านฮะเนี่ยฮะ จะมีคราบกรุมีอะไรต่างๆนะมีรอยเนื้อนะใสจ้ะครับผม ครับโอเคดูด้านหน้าอีกรอบครับ เนี่ยครับ นี่ฮะส่องกล้องเอาแว่นขยายส่องให้ชมฮะเนี่ยครับ เนื้อหาท่านครับเห็นไหม ใสใช่ไหมนะฮะ นี่ดูคราบหนังก็เขา คราบฟองเต้าหู้อ่ะคราบปรุฟองเต้าหู้นะฮะ นี่คราบปรุหนังกระเบนก็มีตรงนี้นะฮะเห็นชัดเจน ผมแคะนะแกะก็ไม่ออกครับผม เนี่ยฮะ โอเคครับ เนี่ยฮะท่านชมนี่ครับ พระสมเด็จวัด บางขุนพรหม พิมพ์เศียรบาทหรืออกคุดเศียรบาทบางคนเขาก็เรียกกันอย่างนั้นนะแต่เป็นพิมพ์เล็กครับผมครับคลิปนี้ไว้ตรงนี้ครับสวัสดีครับ